สวัสดีครับ วันนี้คณะพยาบาลทหารอากาศรุ่นที่ 13 จัดงานฉลองครบรอบ 50 ปีของการก่อตั้งชมรมพยาบาลทหารอากาศรุ่น 13 ได้พาคณะมาที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี เดินทางมาเมื่อวานนี้วันเสาร์นะครับ แล้ววันนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้พักที่บ้านพักรับรองชายหาด บริเวณหน้าเขื่อนศรีนครินทร์กาญจนบุรี ช่วงนี้ของเป็นวันเช้าวันที่ 16 15 นะเช้าวันที่ 15 พฤศจิกายนหลังจากที่เราได้รับประทานอาหารเช้า breakfast เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ออกมาด้านนอก ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก อันนี้ก็คือบริเวณเขื่อนศรีนครินทร์หนูนิวชีโอเคไหม
โอเคค่ะ
เมื่อคืนนี้เสียดายไม่ได้ถ่ายตอนทำกิจกรรมบนเวทีที่เราจัดงานเมื่อคืนที่แล้วแต่เสียดายมากเลย แต่ไม่เป็นไรโอกาสหน้า โชคดีนะน้องนี้น้องชีนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ถ่ายค่ะ